สวัสดีจ้า รุจิราสวนฟ้าใสวันนี้พามาเบิงข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ มาทักทายกันก่อนจะ <laughs> มาลงในไหหน้าจ้า ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์หว่านตั้งแต่เดือนเมษาเพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นไฮคุมเนาะ ให้พี่น้องเบิง หว่านเดือนเมษาใช้ เมล็ดพันธุ์การหว่านก็คือ15กิโลต่อไร่ ตอนนี้ ที่ไฮหน้าไฮนี่ต้องหว่านก่อนเพราะว่าเป็นไฮคุมแล้วก็คือต้องเอามาหว่านตอนช่วงเขาแรงๆก็ช่วงประมาณ ปลายเดือนเมษาถึงตอนนี้ก็คือปลายเดือนพฤษภาแล้วอายุ1เดือนเนี่ยขนาด1เดือนในการแตกกอของเขางามงามค่ะแตกกอดีค่ะ เนี่ยหว่านเนี่ยคือการแต่เริ่มแตกกอแล้ว ไม่ห่างแล้วก็ไม่ถี่ จนเกินไปคือประมาณบ่ประมาณนะคะ วัดสั่งมาเรียบร้อยค่ะ15กิโลต่อไร่ เนี่ยในระยะ ในแบบ การแตกกอของเขาก็สิประมาณนี้ค่ะให้พี่น้องเบิ่งคักๆว่ามันทีบอหรือว่ามันห่างเกิน แต่ว่าอันนี้เฮาเบิ่งแล้วก็คือมันระยะกัน นี่ก็พอดีแต่ว่าถ้ามีน้ำนี่ก็สามารถไปลกได้เป็น ดำได้อีกเป็น2ไร่พุ่นละนะให้เนี่ยพี่น้อง 2-3 ไร่พุ่นละ กำลังพ่อลกกาเลยอู้อู้อู้ขี้ตม ไปพอเฮาลงช่วงนี้แล้วเฮาก็จะไปเก็บเกี่ยวช่วง เดือนพฤศจิกายนปลายเดือนพฤศจิกาก็คือ เริ่มประมาณ18 19 20ไปประมาณนี้แหละจ้ะ เป็นอันนี้2ไฮ โอ้ย ชาวนาก็จังสี่นะมันขี้ตมพี่น้องอะ บรรยากาศท้องทุ่ง เอาให้เห็น กับข้าวเหนียวขาววิสุทธิ์อายุ1เดือน ก็ติดตาม ชมตอนต่อไปเนาะพี่น้อง พันเข่า รุจิราสวนฟ้าใส 061-442-8172 ก็ติดตามไปน้ำกัน เบิ่งการเจริญเติบโตของเขานะคะ1ไร่1ตันเบิ่งแล้ว ได้อยู่ เพราะว่าน้ำมีแล้ว ปีนี้ฝนดีนะคะ กะ ความสูงของเขาตี ความสูงของเขาก็สิประมาณเพียงเอิกของผู้ยิ่ง เพียงระดับเอิกของผู้ยิ่งแล้วที่นี่เขาคอดีของข้าวหอมขาววิสุทธิ์ข้าวเหนียวเนาะ สาวหาผาบเลยปีนขึ้นคันเท ข้าวเหนียวข้อดีของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ หนึ่งไม่ล้มเป็นเขาบ่ล้มแต่กอดีห่วงใหญ่เมล็ดสวย แล้วก็ข้าวเปลือกจะเป็น เปลือกเขาจะบางอันนี้สำหรับผู้ที่มันเพิ่นมีลงสีเพิ่นบอกมาเนาะ ว่าเปลือกบางเวลากระเทาะออกมาเนี่ยเขาจะเป็นข้าวเป็นเขาเมล็ดเขาล้วนๆเมล็ดเขาเขาก็จะได้เต็มที่ แล้วเวลานั่นน่ะมันอ่อน เป็นข้าวที่อ่อน หอม มีกลิ่นหอม คือเกี่ยวช่วงระยะพลับพลึง แล้วกันอ่อนนุ่ม แซ่บแซ่บ เวลากินน่ะมันนุ่มลิ้น นุ่มในลิ้น นุ่มในปาก แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลน้อย การให้น้ำตาลของเขาจะน้อย เป็นโรคเบาหวานก็พิจารณาก็คือกินได้ค่ะ กินได้ ตามความเหมาะสมของสภาพร่างกายเฮา นี่คือข้อดีของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆก็คือผลผลิต ถ้าเป็นนาดำหรือว่าที่ลุ่มที่น้ำพร้อม ดินดี 1 ไร่ก็ได้ 1 ตันเลยทีเดียวเลยล่ะจ้า ถ้าเป็นการดินหรือว่าสภาพน้ำอาจจะแห้งแล้งแน่กะ น่าจะ 800 900 กิโลต่อตัน เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย เว้าผิด อยากได้หลายๆ เนาะ 1 ตัน 800 900 กิโลต่อไร่ อันนี้ก็มีผักบุ้งผักหยังแน่เนาะ ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่มาเบิง ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ ซ้ำก็บ่ทันได้ ต้องรอน้ำ ต้องรอน้ำฝน ก็รอฝนรอฟ้า ก็อีกจักหน่อยก็สิได้ มันมีสระอยู่ ก็ได้มาสูบใส่ได้นะคะ นี่คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ ซึ่งเป็นข้าวเหนียวพันธุ์ที่ดี ที่หอมนุ่มอร่อย แล้วก็เป็นข้าวเหนียวที่ดีที่สุด แล้วก็มาแรง เมล็ดพันธุ์ข้าวผู้ใดบ่ทันได้ได้ 0614428172 รุจิราสวนฟ้าใส สอบถามเพิ่มเติมได้จ้า คลิปหน้าค่อยมาพบมาพ้อกันอัปเดตต่อไปเด้อจ้า สวัสดีจ้า